เราเป็นปกาเกอะญอนี่เราแบบไม่ต้องไปซีเรียสกับเรื่องแบบ อะไรทั่วๆไปนะอยู่แบบตามธรรมชาติแบบสบายๆเก็บของป่าหาของป่ากินไปวันๆไง
ในความรู้สึกของผมที่อยู่ตลอดเวลาเนี่ยหนึ่งเนี่ยคือ เรื่อง การอยู่กับป่า ซึ่งเหมือนกับว่าบรรพบุรุษเนี่ย คือยกเป็นมรดกอันนึงที่ยกให้เราที่เราต้อง อยู่ต่อไปและต้องดูแลต่อไปเนี่ยเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ในตรงนั้นหมดเลยเห็นไหมแทบจะไม่ต้องไปหาข้างนอก
แม่จะเลี้ยงจะเรียกว่าหน่อมิแบบตัวนิดเดียวอะไรประมาณนี้เราเป็นปกาเกอะญอนี่เราแบบไม่ต้องไปซีเรียสกับเรื่องแบบ อะไรทั่วๆไปนะอยู่แบบตามธรรมชาติแบบสบายๆเก็บของป่าหาของป่ากินไปวันๆ
ในความรู้สึกของผมที่อยู่ตลอดเวลาเนี่ยหนึ่งเนี่ยคือ เรื่อง การอยู่กับป่าเหมือนกับว่าบรรพบุรุษเนี่ย คือยกเป็นมรดกอันนึงที่ยกให้เราที่เราต้อง อยู่ต่อไปและต้องดูแลต่อไปเนี่ยคือ เป็นสิ่งที่แบบ ภาคภูมิใจที่สุดดูเหมือนว่ามันถ้าเราคิดว่าเป็นในเมืองเนี่ยมันก็จะเป็น ประเภท บิ๊กซีโลตัส อันนี้ถ้าเปรียบเทียบนะเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ในตรงนั้นหมดเลยไม่ว่าเรื่องอาหาร เรื่องยาสมุนไพร เรื่องพักผ่อนหย่อนใจอะไรเนี่ยคือเรื่องรายได้อะไรเนี่ยคือมันอยู่ในนั้นหมดเลย เห็นไหมแทบจะไม่ต้องไปหาข้างนอก เอามาเลยอันนี้สิ่งที่ผม ภาคภูมิใจที่สุด
ส่วนใหญ่ก็จะไปเก็บหน่อไม้หาของป่าอย่างเช่นหา มะเขือพวงก็มาขายได้ หน่อไม้เห็ดปวกมีเห็ดโคนมีเห็ดปวกปวกที่มันจะมีขึ้น แม่ค้าก็จะมาซื้อแต่แม่ค้าซื้อเนี่ยมันจะราคาถูกแต่ถ้าชาวบ้านเอาไปขายที่ ตามเชียงรายเนี่ยมันจะแพงส่วนมากเนี่ยจะไปขายเองจะเก็บต้มๆของชาวบ้าน แล้วก็ไปขายเพราะมัน บางครั้งมันขึ้นพร้อมกันไงแล้วชาวบ้านไปเก็บได้เยอะเอามอเตอร์ไซค์ไปที่เชียงรายบ้านจำบอนไม่ใช่ในเมืองที่หมู่บ้าน จำบอนมีลูก2 คน ก็อยากให้เขาเป็นแบบเราอ่ะก็คือเป็นแบบรู้ รู้จักวิถีชีวิตของตนเองเนาะ แบบการทอผ้าการทำไร่การทำนาอะไรประมาณนี้ค่ะอยากให้เขาได้เรียนรู้ ต่อยอดจากเราเนี่ย พอบางทีบางครั้งคนอย่างเด็กนี่เนาะเขาออกไปเรียนแล้วก็ไม่ยอมกลับมาทำงานในหมู่บ้าน ไม่ไปรับ คุณพ่อเขาไม่ให้กลับเขาจะให้เรียนภาษาอังกฤษกับภาษาปกาเกอะญอเพิ่ม เดือนหนึ่งครั้งหนึ่ง แต่ของหนูเนี่ยคือจะเป็นศาสนาพุทธวันที่เราจะแบบมีการเลี้ยงผีเนี่ยเราก็ไปขอจากคุณพ่อแล้วคุณพ่อก็เข้าใจให้กลับมา ได้ ก็อยากให้เขาเข้าใจวิถีชีวิตของปกาเกอะญอเนาะที่อยู่กับป่าเนี่ย
หนึ่ง ทุกวันที่เราอยู่เนี่ยในบ้านเนี่ยเพราะป่า นี่คือ ทำให้เรามีความสุข ใช่ไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ต้องทุ่มเทงบประมาณเลือไปซื้อ ปูนซื้ออะไรต่างๆที่ มันทำลายทรัพยากรเยอะๆพูดง่ายๆเพราะบ้านเราทำไม้แค่ไม่กี่ต้นมันก็เป็นบ้านหลังหนึ่งที่เราอยู่ได้อันนี้คือมันมีความหมายกับเรามากอันที่สองเนี่ยคือการ หากินก็ช่างหรือว่า เราใช้แบบอากาศดีๆอะไรทุกอย่างเนี่ย อันนี้คือ มีความหมายกับพวกเราทั้งนั้นเลย มากที่สุดเลย แต่ถ้าไม่มีอากาศบริสุทธิ์หรือว่าเราไม่มี บ้านไม้ที่แต่ถ้าเรายัง ใช้ป่า ใช้ไม้ในป่าและดูแล อันนี้เรายังใช้ตรงนี้ของเราเนี่ย คือมันจะเป็นความหมายกับเรามากแล้วก็ไม่ต้องใช้ไม้เยอะก็ได้อย่างบ้านผมเนี่ยใช้ไม้แค่ไม่กี่ต้น มันก็เป็นบ้านหลังหนึ่งก็อยู่ได้เหมือนเขาป่าก็ยังอยู่เหมือนเดิม ครับผม การเอาแรงในหมู่บ้านนี่คือส่วนใหญ่ เราจะเอามือเอาแรงกันอย่างเช่น ทำนา ทำไร่ทำสวน เช่นทำไร่เนี่ยแบบตอนถาง หรือว่าตอน ปลูกตอนไปหยอดข้าวอะไรเนี่ยส่วนใหญ่หยอดข้าวเสร็จแล้วเอาหญ้าแล้วก็ไปเกี่ยวข้าวตีข้าวเนี่ยส่วนใหญ่เอามือเอาแรงกันเป็นหลัก ในนาก็เหมือนกันบางคนก็เอาแบบถ้ามีรถไถหรือว่าอะไร เนี่ยก็มาเอามือเอาแรงกันเพราะว่าถ้าเราทำคนเดียวมันจะช้าบางครั้ง มันจะช้าหรือว่ามันแรงน้อยเนาะ แต่เรื่องข้าวปลูกข้าวดำนาอะไรพวกนี้ก็ เอาตามปกติเหมือนกัน แต่นอกจากจำเป็นที่สุดแบบ เรา มีแรงงานไม่พอและแต่งานเราก็ถ้าเราไม่ทำมันก็จะ เกิดการเสียหายแบบนี้ก็อาจจะมีบ้างจ้างข้างนอกจ้างคนในชุมชนบ้างอะไร แต่เป็นส่วนน้อยครับส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็นเอามือเอาแรงกันเยอะมากกว่า ทุกอย่างนี่คือส่วนใหญ่จะเอามือเอาแรงกันเป็นหลัก อย่างแรกนี่ก็คือการศึกษานี่มันไปอยู่แล้วใช่ไหม มันต้องออกจากหมู่บ้านอยู่แล้วออกจากชุมชนอยู่แล้ว แต่พื้นฐานของเราเนี่ยเราเองก็ทำให้มันคงไว้มันอยู่ไว้ ตอนเขากลับมาเขาก็เห็น เขาก็ได้ทำด้วยอย่างเช่น เราทำเรื่องไฟป่าเนี่ยทำแนวกันไฟอะไรดับไฟนี่ เราจะทำในช่วงที่ปิดเทอมหน้าร้อนและเด็กปิดเทอมเราก็บอกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราควรรักษาและเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษรักษามาและเป็นทุกอย่าง ของเรา ในตรงนี้ดังนั้นเราต้องรักษา เพราะมันให้ทุกอย่างใช่ไหมก็เลย เราก็พยายามใช้เวลานั้นแหละชวนเขาไปทำแนวกันไฟแล้วเราก็พยายามเล่าให้เขาฟังด้วย ว่าที่ทำนี่มันคืออะไรมันทำอะไรเพราะอะไรแล้วก็พยายามทำแล้วก็ห่อข้าวไปด้วยจะไปกินในป่าด้วยอะไรเนี่ยและจากนั้นก็เอาอาหารเป็นปลีกล้วยหน่อหวายอะไรในป่านี่ก็ เอามาด้วยแล้วเขาจะเห็นว่าอ๋อรักษาหรือว่าอะไรเนี่ยก็จะมีแบบนี้
2 ปีที่แล้วครับ ก็ ประมาณ ต้นปี 2021 ที่ผมตัดสินใจที่จะกลับมาทำสวน ตอนนั้นเป็นป่า เป็นต้นไม้ใหญ่บ้าง แล้วก็เป็นต้นไม้ที่เราแบบนั้นครับ ครับเป็น แล้วก็ผม ก็ตัดหญ้าแล้วก็ทำความสะอาด แล้วก็เตรียมเรื่องของขุดหลุม แล้วก็ ไปเลือกพันธุ์มาแล้วก็ เอาลงปลูกอะไรครับก็ศึกษาว่าอันไหนเป็น อันดีกว่าผมก็ดูเรื่อยๆครับ ความรู้ก็หาจากช่อง YouTube ครับ ก็เช่นถ้าผมปลูกต้นเงาะแบบก็ ศึกษาเรื่องการดูแล การทำให้แบบ การดูแลเรื่องน้ำ เรื่องดูแลเรื่องหญ้าดูแลเรื่องทำให้เติบโต ครับ ก็พื้นที่ทั้งหมดก็ที่พ่อพูดให้ฟังก็4 ไร่ 3 งาน ครับแล้วก็อันนี้ก็ประมาณหนึ่งไร่นิดๆที่ใช้ปลูกข้าวที่เหลือเป็นไม้ผลหมดเลย เงาะ มีอะโวคาโด ละมุด แล้วก็ ลิ้นจี มะม่วงด้วยครับ ผมบอกว่าศึกษาดูตัวเองว่าตัวเองชอบ กินผลไม้แบบไหนก็ซื้อแบบนั้นมา สูงๆก็คือการได้ขายไม้ผล ครับแล้วก็เพื่อแบบ support ตัวเองครอบครัวแบบนี้ครับครับพอมีรายได้ครับตอนนี้ที่ตั้งใจไว้คือก็ ถ้าออกผลเยอะก็ลองขายในหมู่บ้านขายตามหมู่บ้านครับครับอยู่ใกล้ๆก่อน ตอนนั้นเป็นป่าแต่ว่าก็เราใช้ยาก็ไม่ได้ก็อยู่ต้นน้ำที่เราใช้อุปโภคบริโภคที่บ้านก็หลีกเลี่ยงสารพิษหลีกเลี่ยงพวกยา แต่ก็ขยันตัดหญ้าเอาครับ
เป้าหมายของเรานี่คือหนึ่งเนี่ย เราจะจัดทำแบบน้องเนี่ยแต่แบบผสมผสานเลยอย่างน้อยมีผลผลิต อย่างน้อยมี สินค้าที่เรา ปลูกเองทำเองเนี่ยมีขายในพื้นที่และมีกินในพื้นที่อันนี้คือเป้าหมาย
เพราะว่าเราเป็นชนเผ่าเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรา อยู่ ต้นน้ำด้วยถึงมันจะลำบากแต่มันก็สบายอีกแบบหนึ่งค่ะ ก็อย่าเห็นว่า สภาพ ชุมชนหรือว่า ความสามัคคีหรือว่า ในป่าเนี่ยยังคง อยู่กับเราแบบเนี้ยตลอดไป
ภาคภูมิใจของผมเนี่ยคือ ที่อยู่ที่นี่ และก็ เป็นสิ่งที่บรรพบุรุษ สืบทอดให้มาดังนั้นเนี่ยผมภูมิใจมากที่ผมได้สานต่อและก็พร้อมที่จะ สืบทอดให้ลูกหลาน เดินในทางนี้โดยที่จะไม่เบียดเบียนทรัพยากรมากเกินไปและก็ จะไม่ รับสิ่งอื่นที่ กระทบต่อวิถีชีวิตเรามากเกินไปแต่ขอให้แบบ เป็นอยู่แบบเป็นพอดีพอดีครับผมประมาณนี้